อันนี้นอกบ้านจ้า หรือว่าไม่มีอะไร ขนมอินเดีย เพื่อนร่วมงานเอามาฝากจ้า นี่ อื้อหือ กลิ่นอินเดียออกมาเลยจ้า เบิ่ง นี่ มีอะไรอีก นี่ทุกคน โอ้ย น่ากิน ขนมดอกไม้ มีแต่ดอกไม้หมดเลย เอ้า เสียงอีหยัง ทุกคน กลิ่นคือดอกกุหลาบ เห็นบ่ โอ้ แสง แสงอะไรเนี่ย นี่ ได้ละ นี่ อู้ อะไรอีก อีกชิ้นหนึ่งค่ะ แบบนี้ อีกหนึ่ง เป็นแบบนี้จ้า มันเหมือน เขาเรียกอะไรอะ มันเหมือนทองที่ว่าเฮาเอาไปติดกับพระ <laughs> ทองติดพระแต่เป็นสีเงินอะ เข้าใจปะ ไปก่อน เนี่ย ออกมานิดนึง มาลองชิมกันจ้า สิรีวิวให้เบิ่ง อันละคำพอ อันนี้เหมือนขนมใบเตยเลยอะ พิสตา พิสตาฮาวา พิสตาฮาวา อ่านผิดขออภัยนะ นี่ หอม หอม มันเหมือนขนมอะไรอะ ที่แบบดังๆอะ ดังๆในเฟซที่ว่าเขาขายแบบเป็นยางยืดๆอะ ไม่ใช่ตังเม คือหยังล่ะ จำชื่อบ่ได้ แต่อันนี้ไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะ แต่ว่าสิกินให้เบิ่ง มันเหมือนเยลลี่ที่ไม่ใช่เยลลี่ อ๋อ อธิบายไม่ถูก หวาน จะบอกว่าขนมอินเดียหวานแฮง หวาน เสร็จแล้วหนึ่งอย่าง อันนี้รีวิวแบบเรียลๆ แล้ว โอ้ หวาน หวานจนขมคอ เอ้า อันนี้ มันเหมือนแบบ เขาเรียกนะ อัลมอนด์ พวกอัลมอนด์ พวกนัท พวกแบบว่าพวกอันถั่วๆ มีสองชิ้น เดี๋ยวชิ้นหนึ่งเก็บไว้ให้คนอื่นเขากิน กินครึ่งหนึ่งก่อน เห็นปะ โฟกัสไหมเนี่ย กัดเข้าไปมันเป็นกลิ่นแบบ อธิบายไม่ถูก เหมือนดอกไม้ เรียกหยังล่ะ ดอกกุหลาบแห้ง ดอกกุหลาบแห้งๆ แบบ <laughs> กินหวานอะไรกัน บอก มันหวานจนแบบ <coughs> อธิบายไม่ถูก เอานี่ อร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่ นี่ เราจะฝากไปซื้อแม่อยู่ กลับไปบ้าน อันต่อไป กินแค่ครึ่งเดียวอีกนี่ นี่ก็ครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็ครึ่งหนึ่งอะ รีวิวแบบไม่ห่วงสวยนะคะ แบบเอาเรียลๆ เลย พุ้นนะ หลังบ้าน บ้านก็บ่ทันแล้ว เอา เอา นี่ อันนี้เหมือนกันเลยที่บอก เหมือนเงินติดพระ เหมือนทองติดพระ แต่เอามาติดนี่ อ่ะ เนี่ย กลิ่นออกนมๆ แดด แดดมา อู้ แซ่บอยู่ ไม่ค่อยหวานมาก ไม่หวานมากเท่าไหร่ค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคอยู่นะ ได้อยู่ ชอบทุกอันแหละค่ะ เพราะว่าเพื่อนร่วมงานบีเอามาให้กินทุกอาทิตย์เลย มีแบบมาให้กินแบบเยอะ หลายแบบมาก ต่อไปนะคะ อันนี้ เราชิมก่อน หวานเจี๊ยบ หวาน อร่อย เอาจริงๆ อะ อร่อยทุกอัน แต่แบบหวาน หวานลงคอ เว้ย อธิบายไม่ถูก แซ่บอยู่เนาะ เอาเป็นว่าถ้าไม่มีคนกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้กินอีกค่ะ ถ้าไปอยู่อินเดีย กินแบบนี้ทุกวันอะ เบาหวาน เบาหวานถามหาอีหลี เหลือสองชิ้น เป็นรีวิวที่น่าเกลียดมาก นี่ ชิมมาเด็ก มันออกแบบคล้ายๆ นมวัวนิดนึง นิดนึงนมวัว อธิบายบ่ถูกอีกละ แต่หวานมาก หวาน สุดท้าย ดอกไม้แห้ง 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 นี่ค่ะ เห็นไหม เราลองกัน ไม่เน้นตลกนะคะ อันนี้ก็สีหน้าแบบ ออกมาจากใจ ดอกไม้แห้งนี่บอกแซ่บเลย ดอกไม้แห้งมันไม่อร่อยค่ะทุกคนจ๋า แต่ว่าข้างในมันก็แซ่บอยู่ กินแค่น้ำอบอะ ถั่ว ถั่วบด โอเคอยู่ โอเคอยู่ค่ะ โอเคอยู่ค่ะ คำหนึ่ง ตลกเจ้าของ เอ้า เอาไว้กินอีก 2 มื้อ พรุ่งนี้ก็อีก กัดอีกครึ่งหนึ่ง กินให้ได้ 3 วัน กินแล้วจ้า